วันนี้นะครับเรียกว่าคนดูโหนกระแสเยอะมากเนอะเพราะว่ามันมีดราม่าสำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของทองคำ ทองจกทองจริงทองอะไรต่างๆนานาอ่ะวันนี้ทางคุณตั๊กนะครับเขาก็ควงคู่สามีนะครับป๋าเบียร์เนี่ยออกมาเล่าเรื่องนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีรายละเอียดมากมายซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็มีการเช็คเปอร์เซ็นต์ของทองนะครับก็ออกมาว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่เขาได้ขายตามนั้นแหละ มันก็มีดราม่าอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือว่ามีคนนะเขาซื้อปี่เซียะไปนะครับราคา สามหมื่น นิดๆนะครับแต่ว่าเอาไปขายคืนกับร้านอื่นเนี่ยได้แค่ หมื่นเจ็ดพัน เขาก็บอกว่าเอ้ยมันคลาดเคลื่อนนะจำนวนน้ำหนักหรืออะไรต่างๆซึ่งทางเอ่อทางคุณเบียร์นะครับซึ่งเขาก็ได้บอกนะว่าอ่ะเขาจะรับคืน รับคืนในราคาที่ซื้อไปเลยเอาของแถมกลับมาปี่เซียะเนี่ยเขาขายออกไปทั้งหมดแปดตัวนะครับเขาก็รับคืนเต็มจำนวนไปเอาของแถมแล้วก็จะคืนเงินเต็มจำนวนอันนี้เขาก็ต้องขอโทษนะอาจจะมีการเข้าใจผิดและพูดไม่ชัดเนื่องจากว่าเวลาที่ขายนะครับในไลฟ์สดเนี่ยบางทีลูกค้าเข้ามาในจังหวะที่ ซื้อแล้วก็โอนเลยอาจจะไม่ได้ฟังรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสเปคทองหรือตัวน้ำหนักทองคำก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่าตัวนี้เนี่ยขายในราคา สามหมื่น เนาะมันอาจจะเป็นทองหนึ่งบาทหรืออะไรต่างๆอันนี้ก็จะคืนเงินให้นะครับส่วนในเรื่องของคำพูดว่าอ่ะเงินอยู่ในกระเป๋าคุณคุณจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทางคุณตั๊กเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นในลักษณะของที่ว่าลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่โอนไปผิดบัญชีเพราะว่าเขาก็ย้ำอยู่เสมอว่าของเขาเนี่ยโอนเข้าบัญชีบริษัทแต่ถ้าโอนไปที่มิจจี้มิจฉาต่างๆที่เป็นนายนางสาวอะไรต่างๆแล้วเกิด มีความเสียหายกันเกิดขึ้นเขาก็จะพูดเตือนอย่างนี้ตลอดเวลาว่าเงินอยู่ในกระเป๋าคุณทำไมคุณไปโอนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำความเข้าใจผิดกันได้จริงๆไม่ได้ไปบูลลี่ลูกค้าว่าจะซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยทนอไม่ใช่เป็นในลักษณะของการเตือนมิจจี้อันนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดนะ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือว่า เวลาเขาขายเนี่ยถามว่าเอ๊ะทำไมขายเป็นเท่านั้นเท่านี้เขาก็บอกมาว่าเขาขายพร้อมความเชื่อศาสตร์มงคลเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆปีทรงปี่เซียะไอ้ไข่มันมีความเชื่อเป็นพุทธพาณิชย์เหมือนพระสมเด็จไงพระสมเด็จก็คือเป็นพระที่แบบมันบวกความเชื่อไปเป็น value ต่างนั้น ต่างๆนานาในส่วนว่าจะมีการไปร้องไปอะไรต่างๆนานากับสคบงสคบอะไรอย่างนี้เขาก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการ อืม เขาก็พูดอีกว่าตอนนี้ เวลาซื้อของเนี่ยมันคืนได้นะเพราะระบบติ๊กตง ติ๊กต็อก อะไรเขาก็ protect ลูกค้าค่อนข้างมากมายต่างๆซึ่ง ตามนี้ สำหรับที่เขาสัมภาษณ์มาส่วนรายการคุณก็ไปดูได้นะ ดูดูเดือดเดือดนิดนึงรายการก็สนุกสนาน อ่ะประเด็นสำคัญจะมีการฟ้องร้องหรืออะไรต่างๆนานาอันนี้ก็ต้องไปดูอีกช็อตหนึ่งเนาะแต่ว่าเขาก็บอกว่าวันนี้เนี่ย ที่เขามาออกรายการก็พิสูจน์แล้วว่าทองเขาก็ทองจริงแต่แฮชแท็กทองปลอมมิจจี้หรืออะไรต่างๆเขาเสียหายแล้วมันเรียกคืนไม่ได้ เขาก็ต้องต้องคนออกมาทำก็ต้องรับผิดชอบ แล้วเขาก็ยังบอกต่อว่าคนที่มาสร้างเรื่องคนแรกเนี่ยก็กล่าวหาเขาไม่หยุดแบบรัวๆทำคลิปอะไรบูลลี่อบริจี้ทำให้เขาเสียหายภาพรวมเขาเขามีเด็กมีบริษัทมีหน้าร้านมีอะไรอย่างงี้ที่ต้องดูแลต่างๆ ก็อาจจะต้องแสดงความรับผิดชอบกันไป เรื่องราวประมาณนี้อ่ะสำหรับใครมีความเห็นยังไงก็ว่ากันไป อืม ประมาณนี้